อย่าลืมกดติดตามและกดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่ให้คุณพลาดคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่DAONUEA Channel นะครับสงกรานต์วันหยุดนี้นะครับมีกล้องติดรถไว้บันทึกภาพกันหรือยังครับ นี่ไม่ใช่กล้องสำหรับรถยนต์นะครับแต่ว่ามันเป็นกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์นะครับ สำหรับคลิปนี้นะครับผมจะมาพูดถึง 10 อันดับกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์ยี่ห้อไหนดีที่กันน้ำแล้วก็บันทึกวิดีโอได้ทั้งหน้าและก็หลังนะครับมีตัวไหนน่าสนใจบ้างฉบับปี 2021 นี้โอเคครับผมถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับ กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์เป็นอีกหนึ่งอุปกรณ์ที่ไบเกอร์จำนวนไม่น้อยนิยมนำมาใช้งานโดยมีจุดประสงค์หลักคือใช้สำหรับเก็บภาพวิดีโอในขณะขับขี่ไม่ว่าจะเพื่อเก็บเป็นหลักฐานหากมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นหรือสำหรับบันทึกภาพเก็บไว้เป็นความทรงจำในขณะออกทริปและโดยส่วนใหญ่แล้วจะเป็นกล้องชนิด Action Camera แต่จะมีบางรุ่นที่เป็นกล้องสำหรับติดรถมอเตอร์ไซค์โดยเฉพาะแล้วก็ซึ่งวิธีการติดก็มีหลากหลายตั้งแต่ติดไว้กับส่วนใดส่วนหนึ่งของรถมอเตอร์ไซค์ไปจนถึงติดไว้กับหมวกกันน็อกหรือหน้าอกของผู้ขับขี่ซึ่งในท้องตลาดก็มีกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์วางจำหน่ายหลากหลายยี่ห้อแถมในแต่ละรุ่นยังมีจุดเด่นและฟังก์ชันที่แตกต่างกันไปทำให้การเลือกซื้อกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์สักรุ่นหนึ่งเป็นเรื่องที่ต้องพิจารณากันอย่างรอบคอบแล้วก็ในคลิปนี้เราจะมาพูดถึงกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์ทั้งหมด10รุ่นยี่ห้อไหนดังมาฝากกันอีกด้วยครับถ้าหากพร้อมแล้วไปชมกันครับเริ่มจากอันดับที่ 10 Proof กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์หน้าหลังรุ่น PF420 Dual กล้องตัวนี้มาแบบแพ็คคู่เก็บภาพครบทั้งหน้าและก็หลังกันฝุ่นและน้ำระดับ IP67 ให้การขับขี่บนท้องถนนของคุณปลอดภัยยิ่งขึ้นด้วยกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์แบบแพ็คคู่เพื่อติดตั้งทั้งบริเวณหน้าและก็หลังรถโดยรุ่นนี้มาพร้อมกับความสามารถในการบันทึกภาพที่ระดับ HD 720 ด้วยมุมมองกว้างถึง 120 องศาซึ่งการบันทึกนั้นจะเป็นแบบลูปที่จะบันทึกทับไฟล์เดิมทันทีหากหน่วยความทรงจำเต็มอีกทั้งยังมีจอแสดงผลขนาด 2.7 นิ้วไว้สำหรับตรวจสอบภาพที่บันทึกและคุณต้องต่อกับกล่องควบคุมเข้ากับแบตเตอรี่ของรถเพื่อเป็นแหล่งจ่ายพลังงานไฟฟ้าครับแล้วก็กล้องตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 4,350 บาท อันดับ 9 Xshot กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์รุ่น W9 กล้องตัวนี้มาพร้อมกับราคาย่อมเยาสามารถบันทึกภาพสูงสุดที่ระดับ Full HD กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มาพร้อมกับราคาสบายกระเป๋า แต่ก็ยังสามารถบันทึกวิดีโอด้วยความคมชัดระดับ Full HD ที่ 30 เฟรม per sec หรือ HD ที่ 60 เฟรม per sec ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอสำหรับการใช้งานกับรถมอเตอร์ไซค์แถมยังมีเลนส์กว้างถึง 170 องศา เก็บภาพรอบข้างได้สบาย ส่วนความทนทานก็ไม่ธรรมดาเช่นเดียวกัน เพราะมีมาตรฐานกันฝุ่นและน้ำที่สูงถึงระดับ IP68 เลยทีเดียว อีกทั้งยังสามารถเชื่อมต่อกับสมาร์ทโฟนผ่านระบบ Wi-Fi ได้ ช่วยให้การควบคุมของกล้องง่ายขึ้นครับ แล้วก็กล้องตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,990 บาทครับ อันดับ 8 EKEN กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์รุ่น H9R กล้องตัวนี้บันทึกด้วยความคมชัดสูงสุดระดับ 4K 30 เฟรม per sec คุ้มค่าและก็คุ้มราคา ถือได้ว่าเป็นกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์อีกรุ่นหนึ่งที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมาก เพราะมาพร้อมกับราคาสบายกระเป๋า แต่มีประสิทธิภาพที่เกินคุ้ม ไม่ว่าจะเป็นมุมมองของเลนส์ที่กว้างถึง 170 องศา และการบันทึกภาพได้สูงสุดระดับ 4K 30 เฟรม per sec ส่วน Full HD อยู่ที่ 60 เฟรม per sec เลยทีเดียวครับ พร้อมมาตรฐานป้องกันฝุ่นและน้ำระดับ IP68 ซึ่งถือได้ว่ามีความทนทานเป็นอย่างมาก ทั้งยังมีหน้าจอทัชสกรีนขนาด 2 นิ้วใช้งานง่าย หรือควบคุมกล้องจากสมาร์ทโฟนด้วยการเชื่อมต่อผ่าน Wi-Fi ก็ได้เช่นกันครับ แล้วก็กล้องตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 2,990 บาทครับ อันดับ 7 Insta360 กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์รุ่น Go 2 ต้องบอกว่ากระทัดรัดที่สุดกันน้ำได้ลึกถึงระดับ IPX8 พร้อมระบบกันสั่น 6 แกน กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้มีจุดเด่นที่ขนาดกระทัดรัด น้ำหนักเบา ช่วยให้พกพาง่าย แถมยังสามารถป้องกันน้ำได้ที่ระดับสูงสุด IPX8 จึงมีความทนทานพอสมควร ส่วนระดับความคมชัดของกล้องวิดีโอสามารถบันทึกได้อยู่ที่ 2K 50 เฟรม per sec พร้อมระบบกันสั่นภายในถึง 6 แกน ถ่ายได้นิ่งไม่มีสั่นไหวแน่นอน อีกทั้งบริเวณด้านหลังของกล้องยังเป็นแม่เหล็ก จึงปรับแต่งการวางตำแหน่งได้มากขึ้น แถมยังควบคุมการทำงานง่าย ด้วยการเชื่อมต่อกับแอปพลิเคชันในสมาร์ทโฟนครับ แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 14,499 บาท อันดับ 6 SONY Cyber-shot DSC-RX0 Mark II กล้องตัวนี้มีดีไซน์ที่ทนทานเป็นพิเศษ งานภาพสุดเทพด้วยเลนส์จาก Zeiss เห็นไซส์มินิแบบนี้ต้องบอกเลยว่าประสิทธิภาพไม่แพ้รุ่นใหญ่แน่นอนครับ เพราะมาพร้อมกับเลนส์ 6 ชั้น ระดับพรีเมียมจาก Zeiss และเซ็นเซอร์ Exmor RS ขนาด CMOS ความละเอียด 5.3 ล้านพิกเซล ที่ประสานการทำงานร่วมกับระบบกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้เก็บภาพทุกช็อตได้อย่างคมๆ ไม่มีหลุด และพิเศษมากขึ้นด้วยดีไซน์ที่ถูกออกแบบมาให้สามารถทนทานต่อการกดทับและการกระแทก แถมยังป้องกันฝุ่นและน้ำได้ จึงเหมาะกับการนำไปติดรถมอเตอร์ไซค์เป็นอย่างมากครับ แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้มีราคาค่าตัวประกันศูนย์อยู่ที่ 19,990 บาทครับอันดับ 5 GoPro Max กล้องตัวนี้จัดเต็มด้วยเลนส์คู่ทรงพลัง ถ่ายได้ 360 องศา พาโนรามา 270 องศาก็ดี จัดเต็มด้วยเลนส์คู่ทรงประสิทธิภาพทำให้บันทึกภาพวิดีโอได้รอบด้านแบบ 360 องศา เก็บภาพได้ทั้งด้านหน้าและด้านหลังในขณะที่ขับมอเตอร์ไซค์เลยทีเดียว หรือสำหรับคนที่ต้องการภาพมุมกว้าง ก็สามารถตั้งค่าเป็นโหมดพาโนรามาเพื่อถ่ายแบบวิดีโอแบบ 270 องศาได้ อีกทั้งยังมีระบบกันสั่น Max Hyper Smooth นิ่งที่สุดเหนือทุกรุ่นในแบรนด์ตอบโจทย์ทุกลักษณะการขับขี่แน่นอน แถมยังทำการ live stream ผ่านแพลตฟอร์มต่างๆ ได้ไม่มีสะดุดที่ความละเอียดสูงสุด Full HD 1080 เลยทีเดียวครับ แล้วก็เจ้า GoPro Max 360 Camera นี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 17,000 บาทครับ อันดับ 4 Insta 360 กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์รุ่น One X2 มีไมโครโฟน 4 ตัวรอบทิศทางพร้อม Deep Track ติดตามวัตถุ เป็นกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์อีกรุ่นหนึ่งที่สามารถถ่ายภาพแบบ 360 องศาได้ เนื่องจากมี 2 เลนส์ภายในตัวเดียว และยังถ่ายภาพวิดีโอได้ถึง 5.7K เลยทีเดียว หรือจะปรับระดับความคมชัดลงมาที่ 4K หรือ Full HD ก็ทำได้เพื่อให้สามารถใช้งานได้ยาวนานขึ้น แถมยังมีระบบกันสั่นดิจิตอล 6 แกน พร้อม Deep Track ติดตามวัตถุที่เคลื่อนไหว ช่วยให้ภาพไม่มีหลุดโฟกัส เก็บรายละเอียดได้ครบถ้วนอย่างแน่นอน พร้อมกับความทนทานที่เหนือกว่าใคร เพราะมีมาตรฐานกันฝุ่นและน้ำที่ระดับ IP68 ครับ แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 14,900 บาท อันดับ 3 DJI Osmo Action กล้องตัวนี้กันสั่นสุดนิ่ง ทนทานทุกสภาวะเก็บรายละเอียดได้ดีขึ้นด้วย HDR สิ่งที่โดดเด่นที่สุดของกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์รุ่นนี้คือความแข็งแรง ทนทาน เพราะสามารถทนอุณหภูมิได้ต่ำสุด-10 องศาเซลเซียส และกันน้ำได้ลึกถึง 11 เมตร โดยไม่ต้องใส่เคสเสริม อีกทั้งยังมีระบบระบายความร้อนภายใน เพื่อลดอุณหภูมิเพื่อใช้งานหนัก โดยสำหรับการบันทึกวิดีโอทำได้สูงสุดถึงระดับ 4K ที่ 60 เฟรม per sec มาพร้อม HDR ช่วยให้ภาพมีความสว่างชัดเจนมากขึ้น และยังโดดเด่นด้วยระบบกันสั่นอิเล็กทรอนิกส์อย่าง Rocksteady ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงช่วยให้ภาพนิ่งขึ้นอย่างมากเลยครับ แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 12,000 บาท อันดับ 2 SJ Cam กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์รุ่น SJ8 Pro กล้องรุ่นนี้แบตเตอรี่อึดถ่าย 4K ได้ถึง 60 frame per sec พร้อมระบบกันสั่นภายในตัว กล้องตัวนี้มาพร้อมกับหน้าจอ OLED ขนาดใหญ่ 2.33 นิ้ว ระบบสัมผัสใช้งานง่าย ส่วนระดับความคมชัดสูงสุดที่สามารถบันทึกได้ถึง 4K 60 frame per sec อีกทั้งคมชัดด้วยเลนส์กล้อง 7 ชั้น ที่มาพร้อมกับมุมมองที่กว้างถึง 170 องศา และระบบการสั่นอิเล็กทรอนิกส์ช่วยให้เก็บภาพบรรยากาศโดยรอบได้ดีมากยิ่งขึ้น แถมแบตเตอรี่ยังอึดถึง 1,200 มิลลิแอมป์บันทึกภาพสูงสุดได้ถึง 60 นาทีในระดับ 4K หรือยาวนานมากกว่าหากปรับระดับความคมชัดให้ลดลงมาครับ แล้วก็เจ้ากล้องตัวนี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 6,400 บาทครับ แล้วก็สุดยอดอันดับหนึ่งนั่นก็คือกล้อง GoPro Hero 9 Black กล้องตัวนี้มีความละเอียดสูงถึง 23.6 ล้านพิกเซล ถ่ายวิดีโอคมชัดสูงสุด 5K เรียกได้ว่าเป็นที่สุดของกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์เลยครับ เพราะเจ้า Action Camera รุ่นล่าสุด GoPro ตัวนี้มา พร้อมกับประสิทธิภาพอันทรงพลัง เพราะมีความละเอียดในการบันทึกภาพสูงสุดถึง 23.6 ล้านพิกเซล ด้วยความคมชัดสูงสุดระดับ 5K 30 frame per sec หรือถ้าคุณต้องการเน้นวิดีโอที่ลื่นไหล ก็สามารถปรับเป็น Full HD เพราะมีถึง 240 frame per sec เลยทีเดียว ทั้งยังมีระบบการสั่น Hyper Smooth 3.0 ช่วยให้ภาพคุณมีความนิ่ง แม้รถจะเคลื่อนที่อย่างรวดเร็ว แถมยังกันน้ำได้ลึกถึง 10 เมตร โดยไม่ต้องใส่เคสเลยครับ แล้วเจ้า GoPro Hero 9 Black นี้มีราคาค่าตัวอยู่ที่ 15,999 บาทครับ ครับผมเป็นยังไงกันบ้างครับกับกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์นะครับจะเห็นได้ว่าในแต่ละรุ่นเนี่ยนะครับมีจุดเด่นที่แตกต่างกันไปนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความทนทาน รูปทรงและก็ฟังก์ชันการทำงานที่แตกต่างกันนะครับหวังว่าคลิปนี้นะครับทุกคนจะได้เห็นวิธีการเลือกกล้องติดรถมอเตอร์ไซค์ที่เหมาะกับการใช้งานของแต่ละบุคคลนะครับนอกจากจะได้กล้องติดรถมอเตอร์ไซค์สักตัวมาติดไว้เพื่อบันทึกภาพขณะขับขี่แล้วนั้นเนี่ยนะครับเราต้องคำนึงถึงความปลอดภัยขณะขับขี่แล้วที่สิ่งสำคัญเลยนะครับนั่นก็คือเมาแล้วไม่ขับนะครับทุกคนอ่ะโอเคครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับอย่าลืมกดติดตามกด Subscribe เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับไว้พบกันใหม่คลิปต่อไปสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ